สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกลยุทธ์ในการเทรด Forex ที่ผมใช้เทรดเนาะโดยผมจะใช้เทคนิค weekly profile นะครับ เป็นคอนเซปต์เรื่อง weekly profile เนาะในเทคนิค ICT concept นะครับ โดยเทคนิคเนี่ยเราจะเอามานำมาวิเคราะห์นะครับ ในกราฟทองคำกันเนาะ โดยเราจะใช้ economic calendar นะครับ ในการประกอบการวิเคราะห์เนาะกราฟทองคำอันนี้ผมใช้กราฟของ Tickmill นะครับ Tickmill ผมพิมพ์ให้ดูเนาะตัว Trading View นะครับ เราสามารถดูกราฟคู่เงินหรือว่าทองคำได้เนี่ย ผ่าน Resource ของ Broker Tickmill ได้นะครับ โดยก็จะมีคู่เทรดหลักๆ เหมือนกันหลักๆ ทุกโบรกเลยเนาะสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าใครอยากได้กราฟที่มันวิ่งตรงกับโบรกนะครับเนาะเดี๋ยวกลับมาต่อกันนะครับ กับทองคำนะครับเนาะทองคำปัจจุบันเนี่ยผมมี directional bias คือเป็นขาขึ้นนะครับ อยู่ใน bullish profile เนาะแล้วก็จะมองขึ้นจากอะไรครับ internal range liquidity เนาะไปสู่ external range liquidity นะครับ วิ่งจาก internal range day ไปหา external range ของ weekly นะครับเนาะ buy side liquidity ทีนี้เนี่ย สัปดาห์เนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะครับ หรือมันน่าสนใจตรงที่เนาะสัปดาห์นี้มี FOMC นะครับ ปัจจุบันเนี่ยวันที่ปัจจุบันคือวันที่ 17 นะครับ หรือวันอังคารเนาะซึ่งก็อยู่ในบริเวณช่วงนี้นะครับนะ ในสัปดาห์ FOMC เนี่ย ข่าวกล่องแดงเนาะเราสามารถนำข่าวนะครับ มาคาดคะเนนะครับ หรือมา anticipate กราฟได้นะครับ ว่า low of the week ในสัปดาห์นี้จะเกิดวันไหนเนาะโดยถ้าเราคาดการณ์ปัจจุบันตรงนี้นะครับ low of the week เนี่ยสามารถเกิดขึ้น ได้ที่วันพุธเนาะเพราะว่าในวันพุธเนี่ยมีข่าวแรงนะครับ FOMC เนาะที่เป็นข่าวกล่องแดงอาจจะเกิด low of the week ได้เกิดขึ้นนะครับเนาะ low of the week เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทั้งวันอังคารวันพุธนะครับ แล้วก็วันพฤหัสด้วยเนาะวันพฤหัสจะเป็นรูปแบบของ Thursday reversal นะครับ โดยถ้าเราเอา economic calendar มาประกอบในการตัดสินใจเนี่ย เราแสดงว่าในสัปดาห์เนี่ย เราจะเทรดวันอะไรได้บ้างครับ วันที่เทรดได้เนาะคือวันจันทร์วันอังคารนะครับ ที่ผมเขียนไว้ วันพุธเนาะไม่เทรดนะครับจริงๆอ่ะมันก้ำกึ่งนะครับ เราเทรดได้ก่อน FOMC เนาะแต่พอ FOMC มาเราควรจะไม่เทรดนะครับ หรือว่าไม่เทรดเลยดีที่สุดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเนาะวันพฤหัสนะครับ เทรดได้วันศุกร์เทรดได้นะครับเนาะโดยสัปดาห์เนี่ยคาดการณ์ว่า FOMC จะเป็นตัวเร่งนะครับ หรือเป็น catalyst ให้กราฟนะครับ วิ่งจาก internal range liquidity ไปหา external range liquidity เนาะทีนี้นะครับ เราไม่ใช่ว่าสักว่าเราจะมอง weekly profile แล้วคาดการณ์ low of the week วันนู้นวันนี้วันนั้นนะครับ จะมองวันไหนก็ได้เนาะแต่ว่าสุดท้ายนะครับ ต้องเกิดการ confirm ใน lower time frame เนาะการเกิด market structure shift นะครับ แล้วก็ sweep liquidity เนาะกราฟต้อง sweep liquidity ก่อนนะครับ ใน lower time frame แล้วก็ market structure shift เนาะทีนี้เราสามารถหาจุดเข้าได้นะครับใน Lower time frame เนาะรูปแบบนี้เลยครับ shift market structure shift sweep shift นะครับ แล้วก็ break เนาะ ตอนเข้าเนี่ยเราเอาเข้าด้วย entry pattern อะไรก็ได้นะครับ ที่เราชอบไม่ว่าจะเป็น fair value gap inversion เนาะinversion FVG ใช่ไหมครับ balance price range breaker block นะครับ หรือว่า order block ก็ได้เนาะแล้วแต่คนนะครับเนาะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเข้าสู่แคมเปญของ Tickmill นะครับ ขอบคุณครับ